สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ฝังไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนี่เริ่มมีกลิ่น อ่าพี่โดเริ่มขวดแล้วโด บ่ขวด พี่น้องเบิงหู้ครับ พี่น้องว่าหู้อีหยัง เนี่ย หู้อีหยังนี่ เบิ่งครับ นี่ เบิ่ง เอิ้ด หู้เจาะลงไปหม่องเดียวกันหมดเลยนี่ โด ดินเริ่มสุดครับ เนี่ย ดินมันเริ่มสุด เนื่องจากว่า ร่างของเพิ่นเริ่มย่อยสลายนะครับ สำหรับ น้องวาสนาเนาะนี่ นี่หูลงไปหม่องเดียวกันหมดพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิฮู้ว่าเป็นหู้อีหยังนะครับ เพราะว่า มันเป็นสัตว์กินซากนะครับ นี่ แล้วก็ปีนี้ถ้าเบิ่งเลย หน้าเขาแถวนี้นี่ หลายครับ มีแต่โต๊ะอ้วนๆเลยล่ะ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ เริ่มสุดครับ แต่ว่าก็มีกลิ่นออกมาอยู่เด้ อย่าไปขวดได้โด มาโด ของงัวใหญ่ครับจากงัว ควายสิบโตนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ขายออกนะครับพี่น้องแบ่งเบาภาระปูนะครับ แต่ว่า ยังออกบ่หมดนะครับเนื่องจากว่าบ่มีคนซื้อครับ ถ้ามีคนซื้อเพิ่นก็ขายพี่น้องเขามาเบิ่งเอาเด้อครับ เนี่ยเหลืออยู่สามแม่ครับ สามแม่ใหญ่นะครับกับ แม่แดงน้อยอีกแม่หนึ่ง นั่น แล้วก็ บักเทิกน้อยตัวหนึ่งครับนี่ ก็คือถ้าซื้อแม่ เพิ่นก็ให้ลูกนำนะครับซื้อแม่ก็เอาลูกไปนำนั่น แม่นั่นก็ ลูกแม่แดง ขาวๆนี่ก็ลูกบักเทิก นี่ ส่วนแม่นี่เป็นงัวแม่มันนะครับผู้ใดสนใจมาสอบถามเอากับพ่อเอก กับปูได้นะครับราคาตกลงกันได้ก็ได้ซื้อขายกันครับ ตอนนี้ในคอกเหลือห้าโต้นะครับจากงัว ควายทั้งหมดสิบโต้นะครับ ทยอยขายออกไปเรื่อยๆครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอาเด้อครับ ปูเพิ่นก็ ไก่นาเฮ็ดนาแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิยากหญ้ายากหยังอีกละ นี่ปูเพิ่นเริ่ม เริ่ม ขวดทานว่าสันเถาะ ขวดมือละสอบสองสอบครับ ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับบ่ได้ ฟ้าว นี่ กระสอบก็มีแต่กระสอบขาดๆเบิ่งนี่ ขวดแค่นี้ ขวดแค่เอาเจาะแค่นี้ได้สามสอบแล้วพี่น้องเมื่อกี้ พูดเหลือตั้งยาวเหยียดเลย โหด แต่เป็นร้อยสอบพุ่นละครับ บ่ร้อยก็เหลือหน่อยครับพี่เพิ่นเตรียมกระสอบมาไว้ ต้นมะม่วงต้นนี้ก็มดแดงหลายครับห้างมดแดงเต็มเลย ลมหัวกุดใหญ่มากวังเว้นพี่น้องเอ้ย คือกันกับพายุทะเลทรายครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งหนังเบิ่งอิหยังดูๆน่ะพายุทะเลทรายสิแบบวงเว้นนี่สิเป็นพายุทะเลทรายเลยนะ มันสิมาหน้าบ้านนะครับข้ามทางมาหันปึ๊บขึ้นมาเนินนี่ขึ้นมาเนินนี่พัดเข้ามาในซอกระหว่าง บ้านหลังใหญ่กับเฮือนตุ๊กตาน่ะแล้วก็หมุนมาข้างหลังหม่องกกบกม่วง มาหมุนเอาไอ้ เฮือนบุญรอด ราวตากผ้า แล้วก็หมุนอยู่แถวซุ่มข้างสาพุ่น โอ้ยขี้ฝุ่นกับขี้ฝุ่นเอาโพด ขี้ดินเข้าไปก็เพราะว่าเป็นกิโลพุ่นล่ะครับ แม่ลมหัวกดวงเวียนแห้งครับแห้งแบบ เป็นตะไนายครับ คักขนาด หลังจากเลขออกนะครับพี่น้องเหมือนกับ ว่า เออ คนก็ให้คนเพิ่นเพิ่นก็มาให้โชคอยู่เด้แต่ว่า บุญเฮามันบ่ถึงนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เอามาฝากบ่าวโทนฝากอาสมบ่าวโทนไว้เอ้ยฝาก ไอ้ออฟฟิศบ่าวโทนไว้อยู่นะแต่ว่าบ่ทันได้แกะออกจากลังครับเพราะว่าบ่บ่ฮู้สิเอาไปตั้งไว้ไสนะครับ ยังบ่มีหม่องตั้งรอ รอให้บ้านน็อกดาวน์เพิ่นมาลงก่อนนะครับจะเอาขึ้นบ้านน็อกดาวน์นะครับสององค์นี้เอาขึ้นไว้เทิงบ้านน็อกดาวน์ก่อนนะครับองค์หนึ่งเป็นพระพุทธชินราชอีกองค์หนึ่งก็ อยู่หลังตู้เย็น ถ้าแม่หน่อยลงสามหลังก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงปู่หมุนนะครับที่บ่าวโทนได้รางวัลมานะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ลงเพิ่นลงออฟฟิศเป็นห้องทำงานให้บ่าวโทนบ่าวโทนก็จะเอาไว้ในออฟฟิศนะครับสำหรับหลวงปู่หมุนเก้านิ้วนะครับ นี่ด้านหลังครับ หลังบ้านยังเหมือนแรงบ้านอีหลาครับพี่น้อง เงียบลมบ่มี เอา ได้ยินแต่เสียงนกครับ พี่โดวงเว้น นอนอยู่ข้างบ่อปลา เห็นงูว่ายน้ำอยู่กระโดดตุ้ม <laughs> สิลงไปสิลงไปขาบงูงูดำน้ำเสียหางูกับบ่พอ สิไปจับงูในน้ำโดว่าโอ้ แย่แย่แบบนี้แน่จริงขึ้นมาถึงโคกเบิ้งโดว่า มายืนเฝ้าเทิงฟังบักโดนนึงก็บ่เห็นงูครับสรุปแล้วบ่ได้ซ้ำงูตัวนั้นจะไปหลีอยู่ไส อยู่ในบ่อนั่นล่ะ โดว่าฝากไว้ก่อนเถอะโอลานโดว่า โอ้ย หลงบอกพ่อใหญ่สร้างไหม เบิ่ง เพิ่นฝังท่อไว้ รถหกล้อดินมาเหยียบ จักแตกบ่แตก เพราะว่ามันเป็นท่อมันบ่แม่นท่อ พี วี ซี นะพี่น้อง มันเป็นท่อไอ้ท่อปูนบางๆ บอกรถเพิ่นอยู่ดอก รถคันแรกสองคันสามคันเที่ยวแรกเพิ่นก็แล่นไปพุ่นอยู่ดอก บัดหลังๆมาจั่งใดมันแล่นหมุนเข้าไปนี่ โอ้ย เอานำก็บ่ทัน กะหลังจากที่หวยออกนะครับก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านนะครับทักมาสอบถามหมายเลขบัญชีโอนมาลัยอีหล่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าได้โชคจากน้อง บางคนเพิ่นว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วให้น้องขอน้องให้ถืกเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ถืกเลขท้ายสามโตก็มีแหม <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่คือ ถืกจากเลขฐานพระนะครับถืกจากเลขใต้ฐานพระนะครับ ส่วนใหญ่เลยคือเขาถืกจากเลขใต้ฐานพระกันนะพี่น้องก็โชคดีโชคดีเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีโชค ก็ได้ งวดนี้เนาะครับผู้ใดบ่บ่มีโชคก็งวดหน้าว่ากันใหม่ครับพี่น้อง ก็ผู้ใดทักมาสอบถามนะครับติดต่อไผบ่ได้ ทักมาสอบถามหมายเลขบัญชีโอนมาลัยก็เดี๋ยวบ่าวโทนจะส่งหมายเลขบัญชีของแม่หน่อยให้นะครับส่วนผู้ใดที่โอนมาโดยที่มีหมายเลขบัญชีบ่าวโทนอยู่แล้วโอนมาแล้วก็บ่าวโทนก็สิลงชื่อไว้นะครับ น้องกลับมาจากทัวร์รอบนี้บ่าวโทนก็สิมอบนะครับอันนี้คือทุกบาทระบุว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งคือถึงมือน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าโอนเข้าหมายเลขบัญชีแม่หน่อยบ่าวโทนก็จะส่ง สลิปให้แม่หน่อยเฮ็ดมาไล่ให้เลยนะครับมื้อนี้หรือมื้ออื่นจังซี่นะครับพี่น้องส่วนถ้าโอนเข้าบัญชีบ่าวโทนก็คือจะเป็นมาลัย พุ่นละครับน้องกลับมาจากทัวร์รอบนี้นะครับก็ขอบคุณในความฮักความแพงนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงอีหลาแล้วก็ ส่ง บุญบารมีแผ่มาถึงบ่าวโทนแล้วก็ทีมงานหลังบ้านนะครับให้ มาไล่บ่าวโทนให้ค่าอาหารน้องๆอย่างนี้นะครับก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกที่ทุกทางครับโชคดีมีชัยสุขสุขคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ